สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องใช้ครีมทาหน้าท้องตัวไหนนะคะ ที่ทำให้ท้องเนียนนุ่ม จะบอกว่าน้ำผึ้งเนี่ยก็ไม่ได้ใช้ครีมทาท้องอะไรเยอะแยะมาก พยายาม save budget นะคะ แล้วก็ save งบเพื่อที่ว่าอยากเจอแบบ ได้แล้วใช่เลยนะคะ ไม่ต้องซื้ออะไรกันเยอะแยะมากมายนะคะ เอาที่แบบว่าหน้าท้องเราไม่แตกลายตอบโจทย์กับผิวของเรา ซึ่งผิวของน้ำผึ้งเนี่ยจะเป็นคนผิวแห้งนะคะ ก่อนที่น้ำผึ้งเนี่ยจะท้องเนี่ยเอวประมาณ ยี่สิบห้า ผิวหน้าท้องเนี่ยไม่ได้หนาบางมากเหมือนในรูป คราวนี้พอน้ำผึ้งท้องเนี่ยจะเริ่มมีอาการคันที่หน้าท้องเนี่ยประมาณสักอายุครรภ์สามเดือน คือเหมือนแบบผิวมันขยายเนาะแล้วเราไม่ได้เตรียมผิวอ่ะก็คัน สาเหตุที่ไม่ได้ทาตั้งแต่แรกเพราะว่าคุณหมอที่ฝากครรภ์ด้วยเนี่ยจะค่อนข้างซีเรียสในช่วงไตรมาสแรกคือไม่อยากให้ลูกได้รับสิ่งแปลกปลอมไม่ว่าจะครีมทาหรืออะไรก็ตามเนี่ยคุณหมอจะแนะนำว่าให้ทาตอนสี่เดือน เราก็เคร่งครัดตามคุณหมอ ช่วงนั้นก็ถ้าคันยังไงก็จะพยายามลูบๆลูบๆไป คราวนี้พอสี่เดือนปุ๊บน้ำผึ้งก็เริ่มใช้ครีมทาหน้าท้องอ๋อไม่ใช่ครีมสิเป็น oil ทาหน้าท้องนะคะ ที่คุณหมอท่านหนึ่งแนะนำก็ซื้อมาลอง พอซื้อมาลองเท่านั้นแหละรู้สึกว่าอื้อหือตามรูปเลย คราวนี้คุณหมอที่เราทำการฝากครรภ์ด้วยเนี่ยก็บอกว่าไม่ได้นะแบบนี้เนี่ยเพราะว่าจะเกิดท้องลายในอนาคตถ้าเราคันแล้วแล้วก็เราเกา มันก็มีบางจุดที่เริ่มเป็นแผลเป็นแล้วด้วย น้ำผึ้งก็เลยเข้า YouTube นะคะ ดูแม่ๆหลายคนที่ได้ทำการรีวิวเกี่ยวกับครีมทาหน้าท้อง ถูกใจตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็ไปปรึกษาคุณหมอสูติที่เราฝากครรภ์ด้วย คุณหมอบอกว่า แนะนำแบรนด์ปาเมอร์นะคะ ซึ่งภรรยาของคุณหมอที่ตั้งท้องอยู่ขณะเนี้ยก็ใช้อยู่เหมือนกัน เราก็ไปดูแบรนด์ปาเมอร์มีหลายแบบ แต่เราก็อยากจะ save งบเนาะไม่อยากจ่ายเยอะ เราก็เลยไปเลือก massage cream คือตอนนั้นน่ะหน้าท้องไม่ไหวแล้ว ขาดความชุ่มชื่นมากๆ คือมันแห้งมากๆเลยอย่างอย่างที่เห็นในรูปนี้เลย ก็เลยซื้อเป็นแบบ massage cream ของปาเมอร์มา เพื่อว่าให้มันเคลือบไปเลย พอเราสั่งมาเสร็จปุ๊บเราก็ทาละเลงเลยในช่วงแรกๆเนาะเอาแบบหนาเตอะเลยอะปรากฏว่าได้ผลแม่ไม่คันนะคะ หน้าท้องชุ่มชื่น และอีกอย่างหนึ่งอะตรงที่เราเกาจนแบบเป็นรอยดำๆจะเป็นแผลเป็นแล้วอะหายจ้า กับตัวน้ำผึ้งนะได้ผลดีนะคะ แล้วก็ตรงตามที่หมอสูตินารีแนะนำ save budget ด้วย คราวนี้น้ำผึ้งก็เลยซื้อมาใช้ทั้งหมดสี่หลอด หน้าท้องก็เริ่มสวยขึ้นนี่เลยค่ะ เราก็เลยเปลี่ยนมาใช้โลชั่นก็คือไม่ได้เหนียวเหนอะหนะมากกำลังดี และตัวน้ำผึ้งใช้ของครีมทาของตัวนี้เลยค่ะเจอเจน ตัวนี้จะใช้เป็นพวก Ultra Healing นะคะ เอามาทาที่ผิวช่วงนั้นจะผิวแห้งมากๆ คือพยายามกินน้ำกินอะไรเท่าไหร่ก็แห้งมากๆเลยนะคะ เอาตัวนี้นะคะมาทาที่บริเวณผิวนะคะ ทั่วไปยกเว้นบริเวณท้อง ซึ่งช่วงแรกๆอาจจะทาด้วยบ้างเนาะ แต่หลังๆก็คือใช้ primer แล้ว work แล้วก็เลยไม่ไม่อยากทาหลายตัว มันจะเหนียวเหนอะหนะที่ท้องเกินไป ก็จะทาบริเวณแขนขานะคะ หน้าอกนะคะ เราต้องทาด้วยนะคะ ต้นขาเราก็ต้องทาเพื่อป้องกันการแตกสำหรับน้ำผึ้งตอบโจทย์นะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะไป ไม่แห้งจนเกินไป ผิวกำลังชุ่มชื่นดีมาก หน้าอกหน้าอกเวลามีเหงื่อมาก็ไม่ได้เหนียวเหนอะหนะ ถ้าเป็น oil เนี่ยสำหรับน้ำผึ้งก็คือเหนียวเหนอะหนะมากๆนะคะ แต่พอเป็น massage cream กับโลชั่นเนี่ยรู้สึกว่าโอเค คือเขาซึมจริงๆ ไม่ได้แบบเหนียวติดเสื้อผ้า เวลาน้ำผึ้งทาเสร็จปุ๊บก็ออกไปทำงานได้เลย ก็รู้สึกว่าสบายตอบโจทย์มากนะคะ ส่วนราคาเดี๋ยวน้ำผึ้งขึ้นไว้ให้ข้างล่างนะคะ เพราะว่าจำไม่ได้จริงๆ แต่ว่าไม่แพงค่ะ ราคาแค่หลักร้อยเท่านั้นเอง ใครอยากที่จะ save งบ save budget นะคะ ก็ลองเอา ตัวที่น้ำผึ้งแนะนำไปศึกษาดูนะคะ ว่าตอบโจทย์กับตัวเองหรือเปล่า วันนี้น้ำผึ้งรีวิวว่าน้ำผึ้งใช้ครีมแค่สองตัวเท่านั้นเอง สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับแม่ด้วยนะคะ ไปละ บ๊ายบาย
เอาล่ะทุกคน ยังไม่จบคลิปจริงๆนะคะ เพราะว่าหยิบมาให้ดูเลยว่าน้ำผึ้งใช้ตัวนี้นะคะ ในการทาตัว Jergens Ultra Healing นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นตัว Primer Massage Lotion นะคะ อันนี้เพิ่งเริ่มใช้ขวดแรกเนาะ แต่ตัว massage cream อย่างที่น้ำผึ้งได้พูดไปตอนแรกนะคะ ในตอนต้นคลิปว่าใช้มาทั้งหมด สี่ หลอดใหญ่แล้วนะคะ แล้วก็ครั้งนี้จะเริ่มใช้โลชั่น เพราะว่าบริเวณผิวหน้าท้องน้ำผึ้งโอเคมากๆแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เลยเอ่อลดความหนืดลงหน่อยนะคะ เป็นตัวโลชั่นค่ะ ใช้สองตัวนี้คู่กันเท่านั้นเอง เราก็จะได้ผิวหน้าท้องที่สวยนะคะ ผิวกายที่ดีและไม่แตกด้วยค่ะ โอเค ไปจริงๆละ บ๊ายบาย